สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของกอยนะคะ วันนี้นะคะ กอยจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวสวนแคคตัสแล้วก็ไม้ใบของกอยอีกแล้วนะคะ อันนี้เปิดมาด้วยดอกกุหลาบสีเหลือง อันนี้นะกอยก็ไม่รู้ว่ามันชื่อสายพันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่าเขาก็เติบโตดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ออกดอกให้เราเห็นอย่างนี้นะคะ ก็มียอดนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้นะคะ ฝนตกหนักมากนะคะต้นไม้ไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ เติบโตดีทีเดียว แล้วก็พามาดูฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ เห็นไหมคะ แตกยอดดีมากเลย มีดอกด้วยเห็นไหมคะ ให้ดอกไหม เนี่ยค่ะ พอฝนตกนะคะ ต้นไม้ก็งอกงามแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูต้นกุหลาบที่ในสวนกอยแล้วก็ต้นไม้อื่นๆนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นแคปปูชิโน่นะคะ คาปูชิโน่นั่นเอง นี่เห็นไหมดอกสวยไหมคะ ต้นนี้ได้มาเมื่อปีที่แล้วปีสองปีที่แล้วจากพี่สาวนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ในกระถางนะคะ อุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็ เนี่ยค่ะ พอฝนตกนะคะ น้องก็แตกยอดออกมาใหม่สีแดงนี้เลย สวยเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ กิ่งก็จะโน้มลงมานี่ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เหี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต้องเด็ดออก ก็เดี๋ยวจะทำไม้ค้ำให้เขานะคะ เพราะว่าที่กอยบอกค่ะ ฝนตกลมแรงมากนะคะ มันก็เลยเอียงไปแบบนั้น แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอนี่เลย สีชมพูนะคะ ต้นนี้มีสองดอกนะคะ ที่บานแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งดอกที่ยังไม่ได้บานนะคะ เดี๋ยวกอยก็ต้องตัดออกเพราะว่าอันนี้มันบานมากแล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นดอกที่กำลังตูมอยู่นะคะ อยู่ที่ต้นเดียวกันนะคะ เห็นไหม นี่ สวยเลย แต่ว่าต้นนี้ก็น่าสงสารนะคะ เพราะว่าโดนหนอนนะคะ หนอนกินแบบดุมาก เหมือนหิวมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ กินใบแหว่งมากๆเลยอะค่ะ กอยเองก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ ถัดจากต้นกุหลาบนะคะ มาดูข้างๆนี่ ต้นชะอมค่ะ ชะอมก็แตกยอดดีมาก เนื่องจากว่าฝนตกนะคะ เห็นไหมคะ ก็ตัดไปตรงนี้นะคะ ตัดออกไปแล้ว เพราะมันสูงมากนะคะ แล้วเขาก็แตกยอดออกมาอีก เนี่ยค่ะ เยอะเลย เหมาะกับการเด็ดไปทำไข่ชะอมนะคะ กินกับน้ำพริกกะปิเนาะ เนี่ยค่ะ โตดีแตกยอดดีมากเลย แล้วก็ที่กอยเคยบอกเพื่อนๆว่ากอยยังคงปลูกต้นบอนอยู่นะคะ นี่ค่ะต้นบอน กอยไม่แน่ใจว่าเขาเป็นพันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่ากอยก็ยังปลูกอยู่นะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ ก็คือ กอยเอามาไว้ใต้ต้นมะม่วงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีใบใหม่ออกมานะคะ แล้วก็มุมนี้ก็จะมีต้นไม้ที่แบบว่า <laughs> กอยไม่ค่อยได้ดู อันนี้เป็น Pink Princess นะคะ ของพี่สาวให้มา ก็ไม่ได้ดูนะ ปล่อย ดูสิคะ ปล่อยทิ้ง ปล่อยขว้างมาก น่าสงสารต้นไม้มากเลย ส่วนอันนี้นะคะ เป็นอีพิด่างขาวนะคะ โตเลื้อยดีมาก คือเลื้อยไปข้างหลังเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลายด่างเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละใบเนาะ ส่วนอันนี้เป็นมะม่วงนะคะ ที่ก็บอกว่าอยู่ใต้ต้นมะม่วง อันนี้คือมีเม็ดตกลงมานะคะ แล้วก็กระรอกอะค่ะ เขากินเนื้อมะม่วงหมดแล้ว ก็เลยแตกออกมาเป็นต้นต้นเล็กอีกต้นหนึ่งอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ปกติจะเป็นเม็ดอย่างนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะแตกออกมาเป็นแบบนี้เลย ต้นนี้นะคะคือออมทอง ใบสวยมากนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ พอฝนตกอะไรก็งาม ไม้ก็งามนะคะ ออมทองเห็นไหมคะ สวยเลย ถัดออกมานะคะ ก็เป็นต้นบอนเหมือนกันนะคะ ต้นบอนเนี่ยกอยไม่ได้ซื้อนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือพี่สาวของแฟนให้มา ดูสิคะ ใบใหญ่มาก ไม่ได้บำรุงอะไรเลย ส่วนข้างในก็เป็นอีพีนะคะ เห็นไหมคะ ใบใหญ่มากเลย เดี๋ยวกอยว่ากอยจะเคลียร์ตรงมุมนี้นะคะ จัดให้สวยๆ <laughs> อันนี้ อันนี้เป็นกิ่งชะอม ต้นชะอมยาวมากเห็นไหมคะ เนี่ยคือต้นชะอมยังไม่ได้เอาออกนะคะ เพราะว่าหนามนะคะ จริงๆเดี๋ยวนี้ชะอมไม่มีหนามก็มีนะคะ แต่ว่าที่กอยซื้อมาตอนนั้นมันเป็นมีหนามพอดีเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะพาไปดูแคคตัสของกอยด้วยค่ะ มีต้นที่กอยแบบไม่เคยเลี้ยงพอได้เลี้ยงแล้วมันออกดอกกอยดีใจมาก เดี๋ยวเราไปดูแคคตัสกันนะ เข้ามาในโรงเรือนแคคตัสแล้วนะคะ ตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวที่ก็บอกว่ากอยอะ ปลูกต้นนี้นี่ค่ะ คือต้น คางคกนะคะ คางคกกลม ตอนนี้เขาออกดอกแล้วก็มีแค่สองต้นนะคะ เห็นไหมคะ มีใครเคยเห็นดอกคางคกไหม นี่ไง คือก็จะบอกว่าเนี่ยค่ะ เขากำลังออกอีกอันนึงเนาะ กลิ่นมันเหม็นมากนะคะ ตอนแรกอ่ะ คนในเพจก็บอกว่า เออ กลิ่นมันแบบเหม็นมากๆ เหม็นแบบเหม็นเลยอ่ะ ถ้าใครไม่รู้ก็ลองเลี้ยงแล้วก็ มาดมเอาเอง วันนี้นะคะ กอยได้พิสูจน์แล้ว เหม็นจริงค่ะ เหม็น เหม็นเหมือนอะไรเน่าๆอะค่ะ เป็นแบบนั้นเลยนะคะ คือ เออ มันเหม็นจริงๆ กอยมีสองต้นนะคะ ก็คือ เนี่ยค่ะ สองต้นนี้นะคะ แต่ว่าออกดอกแค่ต้นเดียวนะ ใครยังไม่เคย เลี้ยงก็ลองเลี้ยงดูนะคะ เป็น เป็นเหมือนกับว่า เป็นประสบการณ์ใหม่ให้กับเราเนาะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็อยู่ในโรงเรือนแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน เพราะว่าร้อนมากนะคะ เนี่ยค่ะ แม้กระทั่งต้นไม้เนี่ยเขาก็ร้อน อันนี้เดี๋ยวก็จะต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะคะ มันคือ อะโลนะคะ เนี่ยค่ะ เขาแห้งนะคะ ดินแห้ง เพราะว่าถึงฝนจะตกก็จริง แต่ว่าเนื่องจากว่าใบเขาอะค่ะ ปิดกระถางนะคะ มันก็เลยทำให้น้ำไม่เข้าไป นี่เห็นไหม มีดอกด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ผสมเกสรนะคะ เพราะว่า อันนี้มันอยู่ อยู่ข้างในโรงเรือนเนาะ ออกจากโรงเรือนมานะคะ ก็มาเจอเนี่ยค่ะ ส้มจี๊ดนะคะ มีใครได้เอาส้มจี๊ดไปทำประกอบอาหารหรืออะไรบ้างไหมคะ กอยไม่รู้จะทำอะไรนะคะ แต่ว่าที่ซื้อมานะคะ เพราะว่า เพราะว่าชอบนะคะ เหมือนกับว่า มันดูมีสีสันดีนะคะ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้คือส้มจี๊ดนะคะ เล็กเล็กเหมือนมะนาวอะค่ะ แล้วก็เปรี้ยวนะคะ ถ้าเกิดปวดหัวเนี่ย เอามา เอามากินแบบ แก้ปวดหัวได้ดีนะคะ แล้วก็แก้เจ็บคอด้วย วันหยุดนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ อยู่กับบ้านเนาะ อันนี้ก็คือ รกมากนะคะ เพราะว่าฝนตกหญ้าขึ้น เยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆวันหยุดทำอะไรกันคะ ต้นกระเพราที่ สวนนะคะ อันนี้คือ เหมือนเขา กอยเคยปลูกแล้วเมล็ดมันก็ปลิวนะคะ เนี่ยค่ะ พอเขาแก่ก็จะมีดอกแล้วก็จะออกเมล็ด เนี่ยค่ะ แล้วมันก็ปลิว พอปลิวมันก็ไปเกิดใหม่แบบตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ซื้อกะเพราเลยเห็นไหมคะ ดีมากเลย ตรงนี้ก็มีต้นกะเพราต้นใหญ่ อันนี้เป็นกะเพราเหมือน กะเพราขาวหรือกะเพราแดงก็ไม่รู้นะคะ กะเพราขาวมากกว่านะคะอันนี้ แล้วก็มี มีกะเพราแดงด้วยไปเกิดอยู่ตรงต้นกุหลาบเดี๋ยวพาไปดูนะคะ อันนี้เป็นกะเพราแดงที่มาเกิดเองอยู่ข้างต้นกุหลาบเนี่ยค่ะ ใบมันจะเล็กๆ แล้วก็ก้านเนี่ยค่ะ เป็นสีออกแดงๆม่วงๆนะคะ แล้วก็มาเกิดอยู่ตรงต้นกุหลาบอย่างนี้นะคะ แย่งอาหารกันเข้าไปอีก แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเราได้ใช้ประโยชน์จากเขาเนาะ แล้วก็ถัดมาข้างๆก็เป็นอันนี้ค่ะ เขาเรียกผักไชยาใช่ไหมคะ บางคนก็บอกว่าเป็นคะน้าเม็กซิโก บางคนก็เรียกว่า ผักผงชูรส ก็ยังไม่เคยกินนะคะ มีแต่เด็ดไปให้คนอื่นเขานะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปทำอะไรกัน น่าจะเป็นแบบลวกจิ้มน้ำพริกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ใส่สารเคมีนะคะ ของกอยเนาะ ส่วนต้นนี้นะคะ คือฮกหลงนะคะ อันนี้พี่ที่ทำงานให้มานะคะ ก็ยังคงปลูกอยู่นะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ทิ้งเขาไปไหน คือเวลาเขาใบเขาหลุดหมดร่วงหมดนะคะ ก็จะมีหัวอยู่ข้างใต้ดินนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะงอกออกมาเอง อันนี้ก็คือ เลี้ยงไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ ที่บ้านก็จะมีหลายๆต้นนะคะ หลายๆ หลายๆสายพันธุ์เนาะ อันนี้ก็คือเล็บคุดด่าง อยู่ในกระถาง แต่ว่าก็ยังแยกไม่เป็นนะคะ ก็เลยเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ก็ อี พี นี้นะคะกอยก็พามาดูเท่านี้เนาะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เจอกับกอยได้ที่งานแคคตัสอีกเหมือนกันนะคะ ก็จะพาไปเที่ยวงาน Colorful Cactus นะคะ ที่จัดขึ้นที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยกันติดตามช่องของกอยด้วยนะคะ วันนี้นะคะกอยขอลาทุกคนไปเท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ